สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับที่ดินขนาด 2 ไร่ 3 งาน 50.5 ตารางวานะครับ อยู่ในเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ บริเวณรอบๆจะมีทั้งโลตัส บิ๊กซี แมคโคร และเซ็นทรัลพระราม2นะครับ โรงพยาบาลนครธน โรงพยาบาลบางปะกอก 9 โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนนะครับ โรงเรียนศึกษานารีวิทยา ตลาดสด และก็วัดอีกมากมายเลยนะครับ ที่ดินผืนนี้จะมีขนาดหน้ากว้างที่ติดถนนประมาณ 38 เมตรนะครับ ถนนสาธารณะจะกว้างประมาณ 6 เมตร มีการปรับดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถก่อสร้างได้ทันทีเลยครับ บริเวณทางเข้าจะเป็นบ้านโครงการจัดสรรขนาดเล็กนะครับ ไม่เปลี่ยวอย่างแน่นอนนะครับ ที่ดินผืนนี้สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้างหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็ก หรือทำเป็นโกดังสินค้า หรือแม้กระทั่งจะทำเป็นโรงงานก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ ที่ดินผืนนี้อยู่ใกล้กับถนนพระราม2เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับ ว่าถนนพระราม2มีการก่อสร้างและพัฒนาเส้นทางคมนาคมอยู่ตลอดนะครับ และที่ดินโซนนี้จะอยู่ใกล้กับด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางขุนเทียน1ด้วยนะครับ ใกล้กับถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกกรุงเทพฝั่งใต้ ซึ่งสามารถเดินทางไปยังจุดต่างๆได้ง่ายและสะดวกมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาคร สมุทรปราการ ชลบุรี นนทบุรี อยุธยา หรือจะขึ้นเหนือลงใต้ หรือไปทางภาคตะวันออกก็สะดวกมากๆเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูล หรือนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์และ ID Line ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ทางเราเป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้โดยตรงนะครับ สามารถเจรจาต่อรองราคาได้นะครับ เอกสารสิทธิ์พร้อมโอนได้ทันที ท่านผู้ชมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ